ค่ะเราชอบพาลูกไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ แล้วเวลาลูกเราไปเที่ยวเราก็จะสังเกตเห็นว่าลูกเนี่ยชอบเล่นทรายขี่จักรยานให้อาหารสัตว์
ร้านนี้นะคะเปิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คุณแม่ๆอย่างพวกเรานะคะ เพื่อให้ลูกมีที่เล่นทำกิจกรรม แล้วคุณแม่ก็สามารถนั่งทานข้าวเพลินๆกับเพื่อนๆได้ค่ะ บรรยากาศร้านตอนกลางคืนนะคะ ลมเย็นสบายมากค่ะ
ชื่อมุกนะคะ เป็นผู้จัดการร้านทำฟาร์มดีค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราทำฟาร์ม เราปลูกผัก เราเลี้ยงสัตว์ ด้วยความที่คนชลบุรีออกเสียงคำว่าฟาร์มเป็นฟาร์ม ก็เลยกลายมาเป็นทำฟาร์มดีค่ะ ร้านตกแต่งสไตล์ loft ค่ะ เราพยายามรักษาความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด
ลูกค้าที่มาร้านเราส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งครอบครัวเพื่อนๆ หรือลูกค้าจะมาคนเดียวก็ได้ค่ะ รับรองไม่เหงาแน่นอนค่ะ
ส่วนเด็กที่มาเนี่ย เวลาเราเห็นน้องไม่อยากกลับบ้าน เราจะรู้สึกว่ามีความสุขมาก
เมนูทางร้านนะคะ จะมีเมนูสลัดไก่ทอดครีมมะนาว ตัวสลัดเราเนี่ยใช้ผักที่ฟาร์มเราปลูกเอง เสิร์ฟให้จานใหญ่เลยนะคะ ส่วนเมนูพิซซ่าก็จะเป็นแป้งที่ร้านทำเอง มั่นใจในเรื่องวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียเลยค่ะ
พิซซ่าเนี่ยชีสจะต้องยืดตักขึ้นมาต้องยาว
ส่วนเมนูแนะนำอื่นๆนะคะ ที่ทางร้านเป็นเมนูยอดนิยมก็จะมีหมูสามชั้นทอดทำฟาร์มดี
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
เมนูเบคอนพันแซลมอนย่าง เห็ดทอดกรอบ สเต็กหมู ยำสลัดหมูย่าง เค้กที่ทางร้านทำเอง ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพและวัตถุดิบได้เลยนะคะ ส่วนเมนูน้ำเนี่ยก็อยากให้มาลองตัวโกโก้มิ้นท์โรสเบอร์รี่อเมริกาโน่ น้ำแข็งกาแฟในนม แล้วก็เมนูที่คุณหนูๆชื่นชอบทั้งหลายก็อย่างเช่นนมสดสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ บรรยากาศร้านตอนกลางคืนนะคะ ลมเย็นสบายมากค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกนั่งได้ทั้งในร้านและนอกร้าน ทางด้านนอกร้านเราจะมีบริการที่เล่นสำหรับเด็ก สามารถเล่นกันจนเหนื่อยแล้วก็อาบน้ำกลับบ้านนอนได้เลยค่ะ วิธีการสั่งอาหารของทางร้านเรานะคะ ลูกค้าสามารถเดินมาสั่งที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลย เมนูเครื่องดื่มน้ำเราจะให้ลูกค้ารับเองที่เคาน์เตอร์ ลูกค้าจะได้ตัวเรียกคิวไป ส่วนเมนูอาหารเราเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าที่โต๊ะทำเลของร้านอยู่ใจกลางเมืองชลบุรีเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย ลูกค้าสามารถเข้าจากฝั่งสุขุมวิทก็ได้ ถนนข้าวหลามก็ได้ หรือถ้ามาไม่ถูก search Google Map เลยค่ะ บริษัททำฟาร์มดีจำกัด หรือร้านทำฟาร์มดีนั่นเองค่ะ ร้านเราเนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงถึง 3 ทุ่ม ฝากร้านทำฟาร์มดีด้วยนะคะ อยากให้ร้านเราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของลูกค้าในการมาทานอาหารกับเพื่อนๆและครอบครัวค่ะ